ทายเงา Grow a Garden
Part 2
ผิดค่ะ
ยั
โอเค
งต่อไปเป็นหมวดสัตว์บ้าง
อืม
จะได้รู้สึกว่าเอ้ยง่ายขึ้นเพราะมันเป็นรูปร่างเลย สัตว์อันนี้เป็นเงาของอะไร
นกฮูก
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ ให้เปลี่ยนนะให้เปลี่ยนได้นะ
สุดท้ายแหละ ช่างมันเถอะนกฮูกจบจบไม่นกฮูกก็โอ้โหสัตว์ก็มีเยอะด้วยนกฮูกแล้วกัน
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ กอเห็ดกับหัว
แล้วไหนบอกว่าสัตว์
มาแล้วปางน่าจะไม่หลอกเราอีกแล้ว เพราะว่านี่เป็นโมซาร์ท
สัตว์ตัวต่อไปนี้เป็นตัวอะไร
รูปร่างมันเหมือนหมาแต่คิดว่ามันคือ
อูด ไม่มีในเกมด้วยซ้ำ
เม่น
เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ
คำตอบนะครับ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ ลิง
ไม่
ว้ายไม่ได้ เดี๋ยวมาให้พี่แป้งแก้ตัวกันนะคะ สัตว์ชนิดนี้เป็นตัวอะไร
รักคุณรักคุณรักคุณ
เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะใบให้ว่าก็แรอยู่สีก็จะแรแรหน่อย
ตัวหน้า
แรแรนิดนึงเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ตัวหน้า
เฉลยคือนกฮูก
ยืนสี่ขาด้วยนะลูก
พันใหม่เหรอ
ในฐานะที่พี่โมดเล่นมานานละสัตว์ตัวนี้เป็นเงาของตัวอะไร
ง่ายมากเห็นอย่างเงี้ยมีหูมีขาอย่างนี้
Yes
กระต่าย
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เคยรำคาญตัวเองไหมเนี่ยทำอย่างเงี้ย
ไม่รำคาญสนุกมากเฉลยไหม
หรอก็ดูรำคาญไหมฮะ เฉลยก็ได้
เฉลยคือกบค่ะ
ไม่รำคาญจริงเหรอฮะทำอย่างเงี้ย
เงาต่อไปนี้เป็นเงาของสัตว์อะไร
แต่สัตว์ตัวนี้มีกลิ่นนะเนี่ย
ไอ้นี่มันไอ้นกไม่ใช่เหรอใช่ป่ะนก
อ่ะพี่ตั้งพี่เรียกตอบกีวีเหรอ
เฮ้ยเดาฉีกเลย
คิดว่ามันเป็นกีวีแหละแต่จริงๆมัน
เม่นเลย
เฮ้ยเม่นก็น่าสนใจนะเม่นยังไม่ออกใช่ไหม
และคูณไง
คูนกฮูกแมงปอ
นกคู่ไปแล้ว
นกฮูกไปแล้วเหรอ
แมงปอทองแมงปอ
อ่ะนกฮูกไม่บอกนกฮูกแล้วพึ่งขอตอบพึ่ง อ่ะมีเฉลยไหมไม่มีใบ้ไหมว่าแบบเก่าไหม
แมงปอ
และคูณ วิหรือนกอ๋อนกฮูกไปแล้ว และคุณ
แมงปอ
น้องๆคิดว่าเป็นตัวอะไรคะ
และคุณ
แมงปอ
คอมเมนต์ก่อนนะ
คอมเมนต์เล
เป็นยัง
ย
แล้วก็ไม่เฉลยด้วย ตัดคลิปเลยตรงนี้จบ
เฉลยก็ได้
อ๋อเหรอ
เฉลย
ผิดค่ะ
ผิดค่ะคำตอบคือเม่น
<laughs> จมูกโคตรยาว
โอ้ย อยากให้ดูเกมอะไรอีกอยากทายเงาอะไรอีกเม้นมานะคะ